สวัสดีครับมาพบกับเกาะข่าวเก้าเวลา สามนาฬิกานะครับเจ้าชายฟิลิปครับพระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษเสด็จออกจากโรงพยาบาลในสกอตแลนด์แล้วนะครับหลังพำนักรักษาพระอาการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเป็นเวลาห้าวันครับ เจ้าชายฟิลิปทรงมีพระพักตร์ยิ้มแย้มและดูมีพระพลานามัยดีขึ้นพระองค์ได้ตรัสขอบใจคณะเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลอาเบอร์ดีนรอยัลก่อนเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งออกไปพระองค์ทรงเข้ารักษาพระอาการติดเชื้อในพระวัตถิหรือกระเพาะปัสสาวะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนับเป็นครั้งที่สามในรอบแปดเดือนที่เจ้าชายฟิลิปเสด็จรักษาพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลและนับเป็นครั้งที่สองในการรักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบขณะที่เมื่อปลายปีที่แล้วพระองค์ต้องรับการผ่าตัดนะครับถวายขดลวดค้ำยันผนังหลอดพระโลหิตหลังทรงมีภาวะพระโลหิตตีบครับ คณะกรรมการค้นหาและกู้ภัยแห่งชาติของเวียดนามนะครับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบเจ็ด คนหลังจากพายุไคตากัปขึ้นฝั่งทางตอนเหนือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา นอกจากผู้เสียชีวิตแล้วยังมีผู้สูญหายอีกสามคนบ้านเรือนเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน หลังคาเรือนนาข้าวและพื้นที่เพาะปลูกหลายหมื่นไร่จมอยู่ใต้น้ำทางการในหลายจังหวัดทางตอนเหนือที่ได้รับผลกระทบกำลังเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยแจกจ่ายสิ่งของบรรเทาทุกข์และฟื้นฟูหลังพายุกระหน่ำขณะนี้ไต้ฝุ่นไคตักอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วและกำลังสลายตัวแต่เจ้าหน้าที่คาดว่าอิทธิพลของพายุจะยังทำให้เกิดฝนตกหนักอีกหลายวันทางการเตือนระวังเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในหลายพื้นที่ทางตอนเหนือก่อนหน้าที่พัดถล่มเวียดนามไต้ฝุ่นไคตักได้พัดถล่มฟิลิปปินส์และจีนทำให้มีผู้เสียชีวิตหกคนชาวบ้านต้องอพยพกว่า ห้าแสนสามหมื่น คนครับ พรรครัฐบาลเกาหลีใต้นะครับเลือกปาร์คกึนแฮบุตรสาวนายพลปาร์คจุงฮีครับอดีตผู้นำเผด็จการเป็นตัวแทนพรรคลงเลือกตั้งประธานาธิบดีเดือนธันวาคมนี้ ปาร์ควัย หกสิบ ปีได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนพรรคนิวฟรอนเทียร์ด้วยคะแนนร้อยละแปดสิบหกเป็นการลงสมัครเป็นตัวแทนพรรคเป็นครั้งที่สามแล้วผลการสำรวจความเห็นชาวเกาหลีใต้พบว่าเธอมีคะแนนนิยมทิ้งห่างคู่แข่งสายเสรีนิยมเป็นตัวเลขสองหลักและจะได้เป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของประเทศต่อจากประธานาธิบดีลีมยองบักผู้นำคนเกาหลีใต้คนปัจจุบันที่จะหมดวาระการทำหน้าที่ในช่วงสิ้นปีนี้ขณะที่บิดาของเธอเคยอยู่ในตำแหน่งช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก่อนถูกลอบสังหาร การเป็นบุตรสาวของนายปาร์คจุงฮีช่วยให้เธอได้คะแนนเสียงจากผู้สูงอายุที่ยังชื่นชมผลงานของบิดาที่นำพาประเทศหลุดพ้นจากความยากจนด้วยการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วครับ ปิดท้ายที่ข่าวในบ้านเรานะครับเกิดเหตุนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาถูกคู่อริคู่อรินะครับบุกยิงเสียชีวิตส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากเรื่องชู้สาวหรือว่ายิงผิดตัวครับ นางชมัยพรอภิวรศักดิ์ร้องไห้กอดศพนายปัทวิทย์อภิวรศักดิ์อายุ สิบเก้า ปี นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะออกแบบนิเทศศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาหลังถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงบริเวณใต้ราวนมขวาสองนัดต้นแขนขวาสองนัดคอหนึ่งนัดไหล่ขวาหนึ่งนัดและเอวขวาหนึ่งนัดเสียชีวิตบริเวณทางเข้าหมู่บ้านสวนทิพย์ตำบลยายชาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายปัทวิทย์ลงจากรถเมล์สาย แปดสิบสี่ เพื่อเดินเข้าหมู่บ้านระหว่างนั้นมีรถจักรยานยนต์สองคันไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนมีวัยรุ่นนั่งมาสามคนก่อนใช้อาวุธปืนยิงนายปัทวิทย์เสียชีวิตส่วนสาเหตุตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากเรื่องชู้สาวหรืออาจยิงผิดตัวครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเวลาประมาณ สี่นาฬิกานะครับสวัสดีครับ